นะ
ไอ้ตรงที่ของเราประเทศเราเนี่ยก็เป็นเหมือนพระธุดงค์
ครับ
ปางแบกกลดสะพายบาตรสะพายย่ามอะไรต่างๆพวกนี้
แบกกด ครับ
นะครับเนี่ยนะเราก็คิดว่าเป็นศิวลีแต่จริงๆแล้วเราได้ศึกษามาตรงนั้นนะเขาเรียกว่าพระมหากัสสปะ
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ
ครับ นะฮะก็นี่แหละฮะถ้าใครสนใจนะพระศิวลีนี่มีเนื้อผงนะพี่โกวิทนะ
ครับมีเนื้อผงมีเนื้อโลหะด้วยอะไรต่างๆนะครับนะ
สวยงามเลย ครับใครสนใจก็ลองสอบถามดูนะฮะสำหรับพระศิวลี
ที่เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับนะฮะ
ครับ มาดูวัตถุมงคลรุ่น อายุมั่นขวัญยืนนะฮะหลวงพ่อรวยรายได้สร้างศาลาพระนาคปรกนะวัดหัวคุ้ง
ครับ ครับ
วัดหัวคุ้งนี่นะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยมันอยู่ที่ไหน
ครับ
นะอยู่ที่บ้านหัวคลุ้งนะหมู่ที่9ตำบลไผ่ล้อมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับใช่ฮะ
นะสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย
ครับ
มีเนื้อที่ตั้งวัดทั้งหมดประมาณ6ไร่นะเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2419 ชาวบ้านเรียกว่าวัดหัวคลุ้งนอกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่7กันยายนพ.ศ.
ครับ
2472นะเจ้าวัดปกครองวัดเนี่ยมีตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่พระอาจารย์เคนพระอาจารย์บุญมาพระอาจารย์คงพระอาจารย์ลุนพระอาจารย์พยอมพระอาจารย์สุวรรณพระอาจารย์จำเนียนนะฮะแล้วก็พระพัดพระโตพระโตนะพระโตศรีสารศรี
พระโต๊ะครับ ครับ
นาตีสารศรีพระมาลีปัญญาขโม
ครับ ครับ
นะพระครูพิพัฒน์ปัญญาพลพระอธิการวิชาญอุปสันโตนะจนถึงปัจจุบัน
ถึง นี่คือพระอวิชการวิชาญ
ครับนะท่านเป็นศิษย์ที่สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อรวยโดยตรงเลยนะฮะ
นะครับ ครับฮะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยวัดหัวคุ้งกำลังก่อสร้าง
ศาลากลางน้ำคุณนุชาครับครับ
ศาลากลางน้ำนะเพื่อประดิษฐานพระนาคปรกนะปางประธานพรขนาดหน้าตัก30นิ้ว
ครับ
นะจึงจะสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นอายุมั่นขวัญยืนเพื่อนำรายได้เนี่ยสมทบทุนการก่อสร้างนะศาลาดังกล่าวให้แล้วเสร็จนะมาวัตถุมงคลมีอะไรบ้างพี่โกวิทนะรุ่นนี้
ครับ วัตถุมงคลก็มีรูปหล่อขนาดบูชาขนาดหน้าตัก5นิ้ว
ครับ
แล้วก็ 1.5 นิ้ว
ครับ
5 นิ้วแล้วก็บูชาไว้ที่บ้าน
ครับ
1.5 นิ้วก็อาจจะไปตั้งหน้ารถอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เหรียญอายุยืนเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยาสีเขียวแดงน้ำเงิน
ครับ ครับ
นะ แล้วก็ เนื้อทองแดงชุบทองลงยานะครับนะเนื้อทองแดงรมซาติน
ครับ
นะครับแล้วก็ชุด3องค์สอดไส้ เหรียญพิมพ์เตารีดเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยา เขียวแดงน้ำเงินแล้วก็เนื้อทองแดงชุบทองลงยาเขียวแดงน้ำเงินเนื้อทองขาวเนื้อทองแดงรมซาตินนะครับมีโค้ดหมายเลขกำกับทุกองค์
ครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะลงหน้าปกนิสาเอกคัมภีร์
เอกคัมภีร์ ครับ
เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ย
เดือนที่แล้ว ครับ
นะครับนะฮะ
นะ
แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกก็จะ ทำกันในวันที่31พฤษภาคมนะครับโดยเกจิอาจารย์ดังแห่งยุคหลายท่าน
ครับ
ได้ร่วมนั่งปรกปลุกเสก
ครับ
นะครับนะก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
ถ้าอยากจะได้ ก็ติดต่อได้เลยนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับนะฮะ
ครับ มาบอกบุญกันหน่อยนะฮะ ร่วมบริจาคนะทุนทรัพย์สมทบทุนกับหลวงพ่อดนัย
ครับ
นะช่วยผู้ป่วยโรคไต
ครับ
ที่วัดสุทธารามสำเหร่กรุงเทพนะฮะก็ท่านเจ้าคุณพระพิสารประชานาถหรือหลวงพ่อดนัยเนี่ย
ครับ หลวงพ่อดนัยเนี่ยนะครับ
นะท่านมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะที่เจ็บป่วยเป็นโรคไตนะผู้ได้โอกาสตามสมควรโดยจัดทำโครงการก่อตั้งมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์นะในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอพระเจ้าเพชรรัตน์
ครับ
รัตน
พระ
เจ้าฟ้าเพชรนะเจ้าฟ้าเพชรรัตน
เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา
ราชสุดาสิริโสภาพันวดี
ครับ ครับ
นะก็ที่วัดสุทธารามสำเหร่
ครับนะ
มูลนิธินี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ.
ฮะ ครับ
2525 นับเนื่องถึงปัจจุบันก็
หกก็หลายปี 25นะ30
กี่ปีแล้วฮะ หลายปี
ปีแล้ว
ฮะนะได้ช่วยเหลือการศึกษาก็ผลิตน้ำดื่มด้วย
นะ30 ปีแล้วนะครับ ครับ
น้ำดื่มนี่โอ้โหเมื่อตอนน้ำท่วมนี่
สุดยอดเลย
โอ้โหนะทางวัดนี่
หลวงพ่อดายนี่ท่านช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกับคนที่ขาดแคลนน้ำนะเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่นี่เน่าเสียไง
ครับ บุญแรงกุศลแรง
นะฮะก็ท่านก็เอาน้ำเนี่ยกรอกใส่ขวดแล้วช่วย
นะครับนะครับ ช่วยหาครับนะ
มีคนไปขอกันเยอะเลยนะฮะ
ไม่คิดมูลค่าเลยนะครับนะครับ
ครับนะฮะก็ช่วย มีผู้ป่วยโรคไต
ครับ
มารักษาอยู่ท่านก็มีเครื่องฟอกไตอยู่ประมาณ36เครื่อง
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
นะแต่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของคนนะที่ไปนอนเพื่อจะฟอกไตเนี่ยแหละฮะ
ครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีเพิ่มหรือยัง
นะฮะ
เราก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์มาให้เยอะแล้ว
ครับนะฮะเพราะเครื่องเนี่ยก็เหมือนกับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ทั่วไป
นะครับ มีชำรุดด้วย
มีชำรุดทรุดโทรมนะตามวันเวลาถ้าใช้มากยิ่งเสื่อมมาก
ครับ ต้องพูดง่ายว่าต้องมีเครื่องทดแทน
ครับ
มันอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องเดียวนี่ใช้กันไปตลอดชีวิตนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องมีการมีเสื่อมมีโทรมมีอะไรต่างๆนะครับนะ
หลวงพ่อดนัยนี่ท่านหาทุนด้วยการนะสร้างวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลท่านออกมาหลายรุ่นด้วยกัน
ครับ หลายอย่างด้วยกัน
นะล่าสุดเนี่ยที่เห็นการเสกที่ลานนะฮะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ
นะครับ ครับเสกกันกลางฝนเลย
กลางฝนเลย
นะครับในยุคนั้นนะฮะ
มีรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีวัตถุมงคลหลากหลายรายการถ้าท่านอยากจะร่วมบุญเนี่ยลองสอบถามไปดูนะ
ครับ ครับ ไปที่วัดได้เลย
ว่าจะร่วมบุญกับหลวงพ่อยังไงนี่เบอร์ตรงที่วัดเลยนะ 02 เนี่ย
ครับ ครับ เบอร์ตรงที่วัดเลยใช่ครับนี่แหละฮะเบอร์ตรงที่วัดเลย
นะฮะ ครับ
นะครับโทรไปสอบถามมาได้
นะ
นะบุญกุศลตรงนี้นะฮะจะได้นำมาอาจจะได้ช่วยสนับสนุนตัวท่านเองไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย
คืออานิสงส์เนี่ยส่งผลให้ท่านเนี่ยนะฮะห่างไกลจากโรคไต
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งโรคไตเนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะ
ครับ
รักษาไม่หายมีแต่ว่าจะนะฮะให้
มีให้ทรงอยู่หรือจะซุดมีสองอย่าง
ทุเลา จะไม่ได้สุด
มีทรงกับซุด
ทรงกับสุด
นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตรงเนี้ยเราอยากจะให้ท่านได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการก็ค่อนข้างจะไปไกลเขามีล้างทางหน้าท้องด้วยนะฮะแต่มีบางโรงพยาบาลท
นะครับนะ ครับ ครับครับ ครับ
ี่เป็นของรัฐเนี่ยนะก็ไปล้างทางด้านหน้าท้องได้ด้วย
ให้คนไข้ล้างเองหรือให้คนที่บ้านช่วยนะครับ
ใช่ฮะ ให้คนไข้ล้างเองแต่ทีนี้ว่าเขาบอกว่าอัตราการเสี่ยงเนี่ยตอนนี้ เริ่มลดน้อยลงไปแล้ว
ครับครับ
นะฮะเพราะว่าไอ้ที่เสี่ยงเนี่ยเสี่ยงกับการติดเชื้อ
ครับ
แต่ระยะหลังเนี่ยการทำความสะอาดการดูแลการอะไรเนี่ยค่อนข้างดีฉะนั้นแล้วก็การรักษาผู้ป่วยด้วยการ
ครับ และหน้าท้องนะครับผม
ทางหน้าท้องเนี่ย ได้ผลค่อนข้างดีมากนะฮะที่ทางภาครัฐเขาแจ้งมานะฮะ
อ๋อฮะครับครับ ครับแล้วก็สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลไม่ต้องไปนอนให้
สะดวกสบาย ฮะ ครับ
ที่นอนให้หลายถ่า
ถ่าย เอาเลือดฮะแต่ว่าก็แล้วแต่บางคน
ยเลือดอยู่อะไรอยู่เนี่ยฮะครับผม ครับ
นะบางคนก็ชอบอย่างนี้บางคนก็ชอบอย่างนี้เพราะว่าการที่รักษาเนี่ยนะฮะความทรมานมันต่างกัน
อ๋อฮะ ครับ โอ้โหวันหนึ่งได้ไม่กี่คนนะคนหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
4-5 ชั่วโมงอ่ะคุณนุชาใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ ฮะ
เราก็เห็นใจตรงนี้นะไปนอนอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะครับนะแล้วก็ พูดง่ายเลยว่าบางครั้งเนี่ยจะปวดฉี่ปวดอะไรทางอะไรอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องทนจนกว่าจะเสร็จใช่ไหม
ฮะ ใช่ฮะแต่เขาคงจะมีการต่อเต่อสายเสยให้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเราก็ได้เคยเข้าไปดูแบบดูผ่านๆเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ไปสัมผัสหรอกว่าเขามีการวิธีการล้างไตกันยังไงทำยังไงอะไรเนี่ยนะ
นะฮะจนกว่าเที่ยวเดียว อ๋อครับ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 ตรงนี้เรา ครับ ครับ ได้แต่ดูอย่างเดียวพูดง่ายๆเห็นไกลๆ
ได้แต่ดูอย่างเดียว ได้แต่ดูแล้วก็
นะ
บอกตรงๆว่าเราก็สงสารนะ
แล้วนี่ตรงนี้สำคัญที่สุดนะเห็น
สงสารและอยากจะช่วยกันเพราะว่าในเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกฮะ
นะ ครับ ครับฮะก็
ไม่มีใครอยากจะไม่สบายไม่มีใครอยากจะเจ็บป่วยแต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเจ็บป่วยด้วยแล้วก็ฐานะก็ยากจนด้วย
ครับ จึง ครับ ฮะ ยากจนด้วยนะเราจึงได้นำตรงเนี้ย
นะฮะ ครับ
มาเป็นสื่อกลาง
ครับ
บอกให้ท่านได้ช่วย
ครับ
นะให้ได้ช่วยเหลือคนที่ป่วยเป็นโรคอย่างเงี้ย
ฮะ
นะครับนะฮะก็ช่วยกันตามสมควร
เพราะว่าคนเราทุกวันเนี่ยฐานะการเงินไม่เท่ากันพี่โกวิทบางคนเนี่ยมีมากมากเกินความจำเป็นไปด้วยซ้ำใช้ยังไงชาตินี้ก็ไม่หมด
ครับใช่ ก็บางคนพูดอย่างเงี้ยคุณวิชา
ฮะ
บอกว่าเองเนี่ยรวยยิ่งกว่าข้าจนอีก
ครับ
ฟังแล้วงงไหม
ใช่ <laughs> แล้วบางคนก็แกล้งพูดไปเลยบอกว่าเออรวยรวยให้เข็ดไปเลย
<laughs> ผมก็เลย
ไอ้จนเนี่ยจนไม่เข็ดไอ้รวยรวยให้เข็ดไปเลย
แกล้งถามว่า
อืม
มันยังไงวะฟังแล้วงง
อ่า
รวยยิ่งกว่าจนเนี่ยมันยังไง
รวยยิ่งกว่าจน
บอกว่าอ้าวคิดดูสิโอ้โหรวยมันโคตรเลยกูละโคตรจนเลยมันอย่างเงี้ยมันไม่ยิ่งกว่ากูจนได้ยังไงมันรวยยิ่งกว่ากูจนอีก
อืม <laughs> อ่า อ่า ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะก็ไม่เท่ากันแล้วจริงๆเนี่ย
เราก็ อย่านึกมัน ครับ
พอคนรวยเนี่ยนะฮะรวยมากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ครับ
ก็ถามหาน้อย
อ่า
นะฮะเพราะว่าเขามีเงินค่ารักษาพยาบาลแต่คนจนไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลนะฮะก็เลยต้องทนทุกข์ทรมานกับเนี่ยแหละฮะโรคภัยไข้เจ็บ
ฮะ ใช่ถูกต้อง ครับฮะฮะ ฮะ ก็มีอย่างเดียวก็คือเข้าในรัฐบาลเข้าในโรงพยาบาลของรัฐ
ครับ
หรือไม่ก็มีการประกันสังคม
อืม
ทีนี้การประกันสังคมหรือโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย
ครับ
คนไข้ก็เยอะพูดง่ายๆ
เยอะ ฮะ
อย่างคนมีสตังค์เนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลเอกชน
เอกชน
ซึ่งง่ายแล้วก็การรักษาการดูแลหรือการวิจัยโรคอะไรต่างๆเนี่ย
ง่าย มันก็ชัดเจนกว่า
มัน ได้ผล
อืมครับ
มันอย่างนั้น ทางโรงพยาบาลรัฐเนี่ยโอ้โหคนต่อยาวคิวยาวเหยียดเลย
ครับ
หมอจะวินิจฉัยปั๊บคนละไม่กี่นาทีเสร็จแล้วจบแล้วอย่างเงี้ยนะบางครั้งมันก็อาจจะมีการผิดพลาดได้
นะฮะ ผิดพลาดได้อ่าฮะ
นะครับนะตรงนี้เราเข้าใจนะครับ
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อพักสักครู่ครับ
ครับ